นะคะ มีไหมเอ่ย มีไหมคะ ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
อ่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเชิญกล่อง กล่องรางวัลขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะนะคะมาลุ้นรางวัลนะคะผู้ที่จะได้ครอบครองบัตรกำนัลเติมน้ำมันปตทมูลค่า
เยอะปะ
หนึ่งพัน บาทค่ะ
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะมีมือล้วงไหมคะ
ล้วงเลยเหรอฮะ
ล้วงเลยค่ะ
ที่ร้านก่อนเหรอ
พี่ลานค่ะ ยื่นมาที่ดิฉันเลยค่ะ อ่าและผู้โชคดีที่จะได้รับบัตรกำนัลเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทท่านแรกได้แก่
ลุ้นยิ่งกว่านางงาม
ได้แก่คุณจิราพรค่ะอยู่ไหมคะคุณจิราพรอยู่ไหมคะ
ใช่
ว้าว
อุ้ย คนที่ดวงสมพงษ์
โอ้โห เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ
โอ้ยคุณจิราพร
นี
ฮะ
่
ได้ซื้ออะไรไปเนี่ย ฮะซื้ออะไรไป
เชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญด้านนี้เลย
ซื้อแฟตไป ขึ้นเครื่องไม่ได้ขึ้นได้ ขึ้นได้หมด โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตจับ ถ่ายรูปก่อนเหรอคะ
ไปรู้ก่อนไหม อ่าดวงสมพงษ์กัน
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะคุณไรอันจับรางวัลผู้โชคดีท่านที่สองขึ้นมาเลยค่ะ
อ่าจะต่อเลย ไปไหนแล้วแม่แม่อยู่ก่อนที่ไปไหนแล้ว ใครจะได้ ตีลุ้นมาก
ดิฉัน ดิฉันหาคูปองไม่เจอเมื่อสักครู่นี้มองไปมีแต่แบงค์ และผู้โชคดีท่านที่สองที่จะได้รับรางวัลบัตรเติมน้ำมันปตทมูลค่า หนึ่งพัน บาทได้แก่ คุณศักดิ์สินงคำเติมค่ะ อยู่ไหมคะ
ใครใครใครนี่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 ครับนี่นี่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ว้า
อ่า
วเรียนเชิญเลยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับโอ้ อ่า ครับผมพกยาดมมาด้วยเนาะโอเค
อ่าเดี๋ยวขอคุณไรอันค่ะจับรางวัลนะคะท่านที่สามต่อได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงท้ายเราจะถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเค
สาวตื่นเต้นมาก
ดีอยู่ลุ้นดี
มีผู้โชคดีประมาณ แปดพัน กว่าท่าน
โอ้ยมองไปนี่ละลานตามากแม่จะไปไหนแล้วนะ
และผู้โชคดีท่านที่สามนะคะที่จะได้รับรางวัลบัตรเติมน้ำมันนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะถ้าหากว่าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะผู้โชคดีได้แก่คุณ คุณหนู ยายหงทองค่ะ มีไหมเอ่ยหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า เก้านะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ สาม หนึ่งสี่
อยู่ไหมจ๊ะ
ตุ๊ดตุ๊ด
อยู่ไหมจ๊ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขออนุญาตโทรตามนะคะเพราะว่าอาจจะอ่านชื่อผิด
โทรตามโทรตาม โอเค
ค่ะ
ต่อเลย
ต่อเลยค่ะ อ่าอีกสองท่านนะคะใครจะเป็นผู้โชคดี ขอบคุณค่ะ และผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลท่านที่สี่ได้แก่ คุณกนิษฐาสร้อยตรุงค่ะ เฮ้ยอยู่ไหมคะ ยินดีด้วยค่ะข่อแสดงความยินดีด้วยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
อ๋ออยู เชิญครับ อ่าใช้รูปใช้รูปก่อนแล้วใช้รูปใช้รูปไป อ่า เชิญเลยครับเชิญเลยฮะอันนี้ฮะ
สวัสดีคะ
ค่รับ
ด้านนี้ไหม
มาตรงกลางก่อนนี่ฮะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ครับ
และผู้โชคดีท่านสุดท้ายค่ะ
ท่านสุดท้าย
อยู่ในมือของคุณไรอันแล้ว โอ้โหหลับตานานด้วยคนนี้ และผู้โชคดีท่านสุดท้ายที่จะได้รับรางวัลบัตรกำนัลเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทได้แก่คุณ คุณจิราพรหาสงค่ะ อยู่ไหมคะ อยู่ไหมเอ่ย คุณจิราพรนะคะ
อยู่ไหมจ๊ะ หลายกีฬาพอเหลือเกิน
อ่ะ อ่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณไรอัน
ครับ
มีผู้สมัครสิทธิ์หนึ่งท่าน
โอเค
เพราะฉะนั้นเราจะหาผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านค่ะ ใครจะดวงสมพงษ์ กับคุณไรอัน
อันนี้
อ่า มาแล้วนะคะ คือตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
และผู้โชคดีท่านสุดท้ายที่จะได รับรางวัลนะคะ ได้แก่คุณ คุณเพลินพิษสมใสวิจิตรกุลค่ะ
ใครจ๊ะใครจ๊ะ
ไหนคะ
นี่
ว้าวยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ
ไม่หัวเราะเลย ทำไมเขาหัวเราะยอแม่กันนะ
ขอแสดงความยินดีนะคะ ที่ได้แชมป์
ออกไปใส่ก็ได้ ดวงดีอะสิ ดวงดีดวงดี
ดิฉันจะบอกว่านะคะแฟนคลับทุกๆท่านน่ารักมากน่ารักมากจริงๆนะคะ
ครับ โอ้ยคุยใหญ่เลย
เธอเธอจะแกล้งแฟนคลับเธอไม่ได้สิ
ใช่ใช่ก็ก็ความจริงๆอ่ะ และอีกหนึ่งท่านเป็นไงฮะมาไหม
อีกหนึ่งท่านเดี๋ยว ตามมาค่ะพอดีโทรตามมาแล้ว
โอเคครับ
มีตัวแทนขึ้นมาไหมคะ โอเค เดี๋ยว ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณมลิวันชัยสงครามค่ะขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้งหมดห้าท่านในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรบกวนนะคะขยับขึ้นมาตรงกลางนิดนึงนะคะขยับมาด้วยกันเลยค่ะขยับเข้ามาด้วยกันเลย ขออนุญาตนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณมะลิวันชัยสงครามนะคะผู้บริหารร้านยงสงวนด้วยนะคะ ด้านไหนเอ่ย อ่ะโอเคค่ะ
วางให้เราสองใบ มีเหลือให้บ้างไหมนะ
กำลังจะเล่นเลย
เอาเก็บไว้ก่อนแม่เอาถ่ายรูปก่อนแล้วให้กัน นะ แจกทุกท่านเลยเหรออ่ะ นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอยิ้มที่คิดว่าหวานที่สุดในชีวิตค่ะ เดี๋ยวมองกล้องด้านนั้นด้วยนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณมลิวันชัยสงครามอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ได้ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลนะคะให้กับผู้โชคดีทั้งหมดห้าท่านในวันนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมครับ ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
เป็นของรางวัลจากทางร้านนะคะที่มอบให้กับคุณไรอันนะคะขออนุญาตถ่ายภาพด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณมาริวันชัยสงครามด้วยนะคะ ได้อะไรมา
เดี๋ยวค่อยไปดูข้างบนด้วยกัน
<laughs> อ่าโอเคค่ะในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสนุกสนานมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาฟังเพลงสดๆนะคะเสียงเพราะมากเพราะมากจริงๆนะคะวันนี้ค่ะขอขอบคุณคุณไรอันด้วยนะคะที่ได้มานะจัดมินิคอนเสิร์ตมอบบทเพลงเพราะๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลกันด้วย
ครับผม ขอบคุณมากครับยินดีครับ ครับ
นะคะ